ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonaor VHV วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Ball Legends แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ต้นอ้อฝากเพื่อนกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับต้นอ้อด้วยนะ เอาละค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ มีตู้ตัวละครเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งมีตัวละครเข้ามาใหม่ 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือ Super Saiyan Trunks กับ เซลร่างที่ 2 นะคะ ซึ่งสามารถแปลงร่างเป็น Perfect Cell ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวละครทั้ง 2 ตัวนะคะ จะมาในระดับ Sparking นั่นเอง โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มา นี่ ยังไง รอบแรก จะเป็นอย่างไร มาดูกัน ก็ ยานอวกาศก็หลายลำอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะอย่างไร ยังไง แปลงร่างเป็นพนมหัวทอง แล้วยังไงต่อ เอ้ย แพ้เอ้ย ไปเราเป็นซุปเปอร์ไซยาตรี ไปยังไงล่ะ รู้กัน ยังไง Android 18 มาก่อน โอ้ Regen Limited ได้ซุปเปอร์เบจิโด ในระดับ Sparking แต่เป็นตัว Legend นะ Legend ตัวใหม่หน้าตู้ก็ยังไม่มา แต่ระดับ Sparking เหมือนกัน แต่เอาตัว Legend มาก่อนนะ ไป เรียบร้อย โอเค เปิดมาครั้งแรกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พอถึงเราจะยังไม่ได้หน้าตู้แต่เปิดครั้งแรกได้เป็นLegend Limited ก็ถือว่าโอเค ไปต่อ มาดูกัน มาดูกันเลยโอ้ ชาเขียวๆเอ้ยแต่เขียวๆใช่ไหมจะไม่ดีเมื่อกี้ก็ได้อยู่ เมื่อกี้ก็ไม่ได้แย่ ก็มาดูกัน ไป ยังไง ยังไง ไปต่อ โอ้โกคูแบล็ก พอแบบตู้ที่แล้วโกคูแบล็กมารอบนี้ก็เอาทรังเอ้ย ไม่ได้ทรังอย่างเดียวนะเฮ้ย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  โอเคเป็นสปาร์กิ้งที่ไม่ใช่หน้าตู้นะ ก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านเรียบร้อยเกลือ รอบนี้ก็คือเฮลจ้ะ โอเคโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาส เรายังคงมีโอกาสอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้เหมือนจะ ไม่ใช่เหมือนจะเป็นสเต็ปแบบ3ฟรี1นะคะ อันนี้รอบที่3มาดูกัน มาดูกันเลยเราจะได้แบบตัวละครใหม่หน้าตู้สักตัวไหมในแบบ1รอบนะคะ เฮ้ย เคลื่อนย้ายพริบตาก็มาแล้ว1ยังไง ยังไง ยังไม่มา โอ้โหเซลล์แต่ว่าไม่ใช่เซลล์หน้าตู้ เซลล์แต่ไม่ใช่เซลล์หน้าตู้
俺はもっと強くならなくちゃいけないんだ。
โอ้ โอ้ นี่ โกหังมาทั้งตอนเด็กตอนโตเลยนะพ่อหนุ่ม เป็นยังไงล่ะไอ้ทรังแต่ไม่ใช่หน้าตู้คนละร่างจ้า คนละร่างแล้วหนึ่งมาคนละร่างแล้วจ้าล่าสุด ก็ รอบนี้เราจะมาดูว่ารอบฟรี จะ ได้หรือไม่ได้ แต่มันก็อยากให้ได้แหละ นะ คาดหวังโอเคไปเริ่มรอบฟรีกันเลยดีกว่า ไป ก็ยังคงคอนเซปต์ความเขียวของ พื้นหลังของฉากอยู่ดี ไปลุยสู้เขา ยังไง หันควับแบบนี้ก็พี่เบมาเลยสิจ๊ะ พี่เบมาเลยสิจ๊ะเพราะว่าน้องจะแพ้แล้วรีบๆหน่อย มันไม่ใช่ มันไม่ตรงคอนเซปต์เราที่เราต้องการ โอ้โห อันนี้ร่างหนึ่งร่างหนึ่ง ยังไง ไม่ใช่ เป็นทรังก็จริง แต่ว่าทรังคนละร่าง เอ้ย ไม่ออกหรอ ถามจริง เรียบร้อยจ้ะ ไม่ออกนะคะ ได้เป็นเซลล์ แต่เป็นเซลล์ร่างหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรายังเหลือ เรายังเหลือ อีกหนึ่งสเต็ป ที่เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครไหนสักตัวไหมในเนี้ย ในเนี่ยระหว่างเซลล์กับทรังเนี่ย มันจะต้องมาดูกัน ไป ขอให้ออกทีเถอะ จะได้บอกว่ามีน้อยแต่ 100% มา เปลี่ยนฉากแล้ว อะไรมันจะดีขึ้นไหม มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่มันป๊าป๊าบาดักนี่ ก็เข้ามาแล้วไงอ่ะเนี่ย กันหน้าตู้ไปเลยสิ อย่าว่า แต่เปิดมาเป็นเซลจูเนียร์มาก่อน ป๊าป๊าบาดักมาอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามันไม่ใช่หน้าตัวนะ ขนลุกรอเลยอะ แล้วทำไมพวกแบบที่เราสุ่มแบบเอาตรงอัลตร้าลีเจนเนี่ยมันไม่ออกวะ เรียบร้อยครับ มาแน่นอนเป็นเซลล์ ร่าง2มานั่นเองนะคะ โอเค ถือว่าป๊าป๊ามานี่คือเราได้แน่นอน แต่ว่าเราจะ เอ้ย นี่เราได้2ตัวเลยเหรอ เฮ้ย นี่มันคือ2ตัวใน1ครั้งแล้วก็ออกต่อกันเลย โอ้มันก็อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ทีแรกคิดว่าจะได้แค่ตัวเดียวอ่ะ เห็นเซลมาแล้วก็เลยไม่ได้ลุ้นต่อ เฮ้ย อยู่ๆก็แบบทรังก็โผล่มา โอ้ นี่มันจะเรชเกินไปแล้ว พอไม่ลุ้นละออกต่อกันเลยนะ เฮ้ย เข้าใจว่าป๊าป๊าบารักมาเราน่าจะได้แค่1ตัว หวี แต่เราได้2ตัวเลยนะแก มันเลิศว่ะ นี่ ออกคู่กันไปเลยสิ เกลือดีนักใช่ไหมตอนแรกนะ ไม่ยอมออกเลยนะ แล้วพอมาป๊าป๊ามาก็ได้คู่ไปเลย เอาละค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะโตโน่ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากคุณเพื่อนคนไหนสุ่มนะคะ ก็ขอให้โชคดีในการสุ่มเฮงๆปังๆทุกๆคนเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย